กราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปลูกดอกไม้ใหม่ที่มากันนะคะ มาจากร้านตรงนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันชาติของประเทศอเมริกานะคะ มันได้มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาเนาะ ตอนนี้ก็มาปลูกกันเลยนะคะ Firework Flower นะคะ หรือว่าต้นพลุนั่นเองนะคะทุกคน มาดูกันว่าน้องจะมีสีสันยังไงนะคะทุกคน นี่ว่าน่าจะสวยพอสมควร ตอนนี้นะคะน้องก็ขึ้นมาประมาณ 50% แล้วปะ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ รูปร่างหน้าตาค่อนข้างที่จะสวยเลยทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะน้องก็โตเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เราจะเอาอันเล็กกับอันใหญ่ไปนะคะ ว่าราคาจะต่างกันแค่ไหนนะคะทุกคนค่ะ นี่ว่าน่าจะแพงนะ ตอนนี้นะคะก็อันเล็กก่อน อุ๊ย 130,000 เห็นไหมคะทุกคน มันเป็นแบบเก็บครั้งเดียวนะคะ มันเลยแพงเนาะ แล้วก็จะมาดูอันใหญ่เนาะ น่าจะประมาณ 200,000 เนาะ เอ้า 200,000 นะคะทุกคน เด้อ อุ้ยมีพลุด้วยเลย